สวัสดีครับ ช่วงนี้มีประเด็นหนึ่งที่ร้อนแรงมากในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ นั่นก็คือเรื่องที่บริษัทประกาศซื้อหุ้นคืนนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่ากลยุทธ์นี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญกับพอร์ตของนักลงทุนอย่างเราๆยังไง
เอาละครับ นี่คือแผนที่เราจะคุยกันวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย การซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วข้อดีข้อเสียล่ะ มีอะไรบ้าง จากนั้นจะพาไปเจาะลึกเคสจริงเลยนะฮะ CPALL กับ KBANK ดูให้เห็นภาพชัดๆ แล้วไปดูกันว่าเทรนด์นี้ในระดับโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว และที่สำคัญที่สุด เราจะปิดท้ายด้วยการส่องหาหุ้นตัวต่อไปครับ ว่าตัวไหนมีแววจะทำแบบเดียวกัน ไปเริ่มกันเลยครับ
เรื่องนี้มันกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งก็เพราะเคสของ KBANK เนี่ยแหละครับ ที่อยู่ๆก็มีข่าวว่าไปขอความร่วมมือจากผู้ถือหุ้นใหญ่อย่าง Gulf ว่าอย่าเพิ่งขายหุ้นนะในช่วงนี้ แค่นี้แหละครับ ก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเกาหัวเลยว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เคสของ KBANK กันแบบลึกๆนะครับ เราต้องมาปูพื้นฐานกันก่อน ทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเลยว่าไอ้คำว่า stock buyback หรือการซื้อหุ้นคืนเนี่ยจริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
พูดให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะครับ มันคือการทำสิ่งที่ตรงข้ามกับ IPO เป๊ะๆเลย ตอนทำ IPO เนี่ยบริษัทออกหุ้นขายเพื่อเอาเงินสดเข้ากระเป๋าใช่ไหมครับ แต่การซื้อหุ้นคืนเนี่ยบริษัทใช้เงินสดที่มีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแหละ ไปไล่ซื้อหุ้นของตัวเองกลับมาจากตลาด ผลก็คือจำนวนหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดมันก็น้อยลงไปนั่นเองครับ
แล้วคำถามคือทำไปทำไม บริษัทจะซื้อหุ้นตัวเองคืนไปเพื่ออะไร โอ้โห เหตุผลมีหลายอย่างมากเลยครับ อย่างแรกเลยนะ เป็นการส่งสัญญาณส่งสัญญาณบอกตลาดว่า เฮ้ย ผู้บริหารเรามองว่าหุ้นของบริษัทตอนนี้มันถูกเกินไปแล้วนะ หรืออาจจะเป็นเรื่องการบริหารเงินสด คือมีเงินสดเหลือเยอะ แต่ไม่รู้จะเอาไปลงทุนอะไรให้มันงอกเงย ก็เอามาซื้อหุ้นคืนดีกว่า หรือแม้กระทั่งเป็นการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นนั่นแหละครับ แต่มันเป็นวิธีที่มักจะประหยัดภาษีได้ดีกว่าการจ่ายปันผลตรงๆ
ทีนี้พอตัดสินใจซื้อหุ้นคืนไปแล้ว มันจะส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้าง แน่นอนครับว่ามันมีทั้งข้อดีที่น่าสนใจมากๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อควรระวังที่นักลงทุนอย่างเราต้องจับตาดูให้ดีเลยครับ
มาดูข้อดีกันก่อนที่เห็นชัดๆ เลยคือตัวเลขทางการเงินมันจะดูสวยขึ้นทันตาเห็นเลยครับ อย่าง EPS หรือกำไรต่อหุ้นเนี่ยมันจะสูงขึ้นทันทีเพราะตัวหารคือจำนวนหุ้นมันน้อยลงไงครับ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ต้องแลกมากับการใช้เงินสดก้อนใหญ่ไป ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงการเสียโอกาสในการลงทุนเพื่อโตในอนาคตไปเลยก็ได้ หรือในบางกรณีอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพิ่มด้วยซ้ำครับ
เรื่องนี้ไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ ขนาดนักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตยังเคยพูดไว้เลยว่าสำหรับบริษัทที่ใหญ่มากๆ ที่โตเต็มที่แล้ว การจะหาโปรเจกต์ลงทุนใหม่ๆ ที่ให้ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยมันยากมากนะ เพราะฉะนั้นการเอาเงินสดที่เหลือๆเนี่ยมาซื้อหุ้นตัวเองคืน มักจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดแล้วครับ
แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าการซื้อหุ้นคืนทุกครั้งจะดีเหมือนกันหมดนะครับ ปัจจัยที่ชี้เป็นชี้ตายเลยก็คือ ราคาที่บริษัทจ่ายไป เทียบกับมูลค่าทางบัญชีของหุ้น ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยจากเคสของ CPALL และ KBANK เนี่ยแหละครับ มาดูเคสแรกกันก่อน CPALL ครับ สังเกตนะครับ CPALL เนี่ยเขาซื้อหุ้นคืนในราคาตลาด ซึ่งมันสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น หรือ BBPS ผลที่ตามมาคืออะไร แน่นอน EPS หรือกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น ROE ก็ดูดีขึ้น แต่ดูตรงนี้สิครับ BBPS มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นกลับลดลง ก็เพราะว่าเราใช้เงินที่มากกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันไปซื้อมันกลับมานั่นเองครับ เหมือนซื้อของแพงกว่าราคาป้ายนะครับ
ทีนี้พลิกกลับมาดูที่ KBANK ครับ ที่ประกาศว่าจะซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี นี่แหละครับที่ผมเรียกว่าเป็นเกมที่ชนะ 2 ต่อ เพราะอะไร เพราะนอกจาก EPS จะเพิ่ม ROE จะดีขึ้นแล้ว ตัว BBPS หรือมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น ก็ยังเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นจริง ๆ และเป็นจุดต่างที่สำคัญมาก ๆ ที่นักลงทุนต้องมองให้ออกเลยครับ
แล้วกลยุทธ์แบบนี้นะครับไม่ได้ฮิตแค่ในไทยนะ แต่มันกำลังกลายเป็นเมกะเทรนด์สำคัญไปทั่วโลกเลย โดยเฉพาะในตลาดหุ้นของประเทศที่เศรษฐกิจเขาโตเต็มที่แล้ว หรือที่เรียกว่า mature market นะครับ
ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยก็คือที่สหรัฐอเมริกาครับ บริษัทในดัชนี S&P 500 เนี่ยทุ่มเงินซื้อหุ้นคืนกันแบบทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอด ซึ่งการอัดฉีดเงินเข้ามาสร้าง demand มหาศาลแบบนี้แหละครับ ที่เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยพยุงตลาดหุ้นอเมริกาเอาไว้ได้
ข้ามฝั่งมาที่เอเชียก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยครับที่ญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เศรษฐกิจโตเต็มที่แล้ว ตัวเลขการซื้อหุ้นคืนนี้พุ่งทำสถิติสูงสุดตลอดกาลเลยนะครับ ในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2025 แล้วมันก็เป็นส่วนสำคัญเลยที่ดันให้ดัชนีนิเคอิปรับตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง
ทีนี้มันมีวิธีเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ลองนึกภาพตามนะครับว่าการซื้อหุ้นคืน มันก็เหมือนกับ Bitcoin halving ของบริษัทนั่นแหละ คือ Bitcoin เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ พอเกิด halving ปุ๊บ supply ใหม่ที่ออกมามันลดลงครึ่งหนึ่ง ราคาเลยมักจะพุ่ง หุ้นก็เหมือนกันครับ พอบริษัทซื้อหุ้นตัวเองคืน supply ของหุ้นในตลาดมันก็น้อยลง ถ้าความต้องการยังเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น แน่นอนว่ามูลค่าของหุ้นที่เหลืออยู่ก็มีโอกาสสูงขึ้นตามไปโดยปริยายครับ
พอเราเห็นแล้วว่ามันเป็นเทรนด์ใหญ่ที่เกิดขึ้นทั่วโลก คำถามที่สำคัญที่สุดในใจของนักลงทุนไทยอย่างเราก็คือ แล้วเราจะหาหุ้นตัวต่อไปในเซ็ต50ที่มีแววจะประกาศซื้อหุ้นคืนได้อย่างไร
เรามีเกณฑ์ง่ายๆในการสแกนหาหุ้นแบบนี้อยู่ 2 ข้อครับ ลองเอาไปใช้กันดูได้ ข้อแรกเลยนะ มองหาหุ้นที่ PBV ต่ำกว่า 1 เท่า พูดง่ายๆ คือเรากำลังมองหาบริษัทที่เราสามารถซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิของบริษัท ส่วนข้อที่ 2 คือ บริษัทนั้นต้องรวยเงินสด ต้องมีเงินสดในมือเยอะๆ ซึ่งเราอาจจะตั้งเกณฑ์คร่าวๆว่า สัดส่วนเงินสดต่อสินทรัพย์รวมเนี่ยควรจะมากกว่า 5%ขึ้นไปครับ
พอเราลองเอาเกณฑ์ 2 ข้อนี้ไปสแกนหาในดัชนีเซ็ต50นะครับ โอ้โห ก็จะเจอหุ้นที่เข้าข่ายโผล่ขึ้นมาหลายตัวเลย โดยเฉพาะในกลุ่มพลังงาน ปิโตรเคมีอย่าง PTTGC TOP IVL หรือจะข้ามไปดูฝั่งธนาคารกับวัสดุก่อสร้างก็จะเจอ BBL KTB แล้วก็ SCC ซึ่งหุ้นกลุ่มนี้แหละครับที่ถือเป็นตัวเก่งที่น่าจับตามองมากๆครับ
และนี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลยครับ ลองเอาวิธีคิดเอา framework แบบนี้กลับไปส่องหุ้นในพอร์ตของตัวเองดูนะครับ ลองวิเคราะห์ดูซิว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยมันเข้าข่าย PBV ต่ำและมีเงินสดเยอะๆ หรือเปล่า เพราะนี่อาจจะเป็น hidden catalyst หรือปัจจัยบวกที่ซ่อนอยู่ ที่จะปลดล็อกมูลค่าหุ้นของเราในอนาคตก็ได้ครับ ถ้าข้อมูลที่เรานำมาแชร์กันในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ช่องของเรามีข้อมูลดีๆ แบบนี้ อัปเดตให้นักลงทุนทุกวันเลยครับ ขอบคุณครับ